วันนี้นะคะเราจะมาลงแรงกัน arena กันค่ะ พอได้พืชใหม่ๆแล้วฉันก็เริ่มกลางแล้ว <laughs> อ่ะมาอ๋อยังมีการแจกตัวนี้อยู่เหรอ แต่เราซื้อไปแล้วนะคะ Levitator นะคะ เฮ้ยตัวนี้ก็ดีจริงๆนะเนี่ย มันก็ดีนะเนี่ย ไม่เป็นไรสะสมไปนะคะเพื่อที่จะได้อัปเกรดมัน เอาเล่นค้างไว้เหรออ่ะมาถึงก็เลเวล5เลยทุกคน มาเราจะมาเจอกับเซม เซมคือใคร เซมเป็นใคร และเซมนี่มีตัวตนจริงหรือเปล่า วันนี้จะได้เจอกับซอมบี้ออฟฟิศทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ไงมันบังคับตัวนี้มา เอาอะไรไปเราถึงจะฆ่ามันได้รัวๆวะ มีความรู้สึกว่าตั๊กแตนกับไอตัวนี้เนี่ย Headbutter Lectus เนี่ยมัน combo กันอยู่อะทุกคน ลองดูค่ะ วางตั๊กแตนไว้เลนนี้ แล้วก็อันนี้ อ่ะ พอดีเลย ตังค์หมดพอดีเลย อ่ะ คิดว่านะคะ ถ้าวางไว้อย่างนี้มันอาจจะได้ทุกคน ใส่เพื่อให้เติมเต็มมันแป๊บหนึ่ง อีกเข้าไป ใส่เข้าไป เฮ้ย แย่แล้วทาง <laughs> เราเลือกถูกปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ฮึบ ฮึบ เอาเร่งเวลาดีกว่า เร่งเวลาดีกว่า ทุกคน <laughs> ยังไม่ได้สักคะแนนเลย <laughs> นี่ฉันเล่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็ถอนทิ้งซะเลย ไม่เป็นไร ยังไงมันก็เดินมาข้างหน้าเรื่อยๆนะคะ ศัตรูเราได้ 8,000 แล้ว ไม่เป็นไร มาช้าแต่มานะ มาช้าแต่มานะ ถอนทิ้งไว้เลยดีไหมเนี่ย มันทำให้เราได้เวลช้าดูดิเขาไป 40,000 แล้วอะเรายังเพิ่ง 3,900 เอง มันเล่นกับเวลานะเว้ยเฮ้ย โอเค มันจะต้องอย่างงี้ ได้ยินเสียงเหมือนกันกระทั่วมา เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บ ตูม เฮ้ย ทันปะวะ เขาไป 70,000 แล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เงินมา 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 แย่แล้ว เราอาจจะต้องเพิ่มให้มันมาข้างหน้ามากขึ้น เพื่อความรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเขา 85,000 แล้ว แย่แล้ว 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 เฮ้ย เฮ้ย แซงมาได้ แซงมาได้เฉย เราแสนแล้วทุกคน มันก็ตลกอย่างนี้นี่เอง แม่งกระโดดมาข้างหน้านี่เลยเหรอ จึ๊ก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  โอ้ โอ้ ท่านกระโดดมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ เอาไปจัดการหน่อย เฮ้ยชนะเฉย <laughs> นึกว่าจะแพ้แล้วตกใจหมดทางนู้นเล่นสายมูลกันนะคะ สายมูลก็น่าจะ work นะลองรอบหน้าลองเล่นสายมูลไหม อ่ะลองดูค่ะเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ Plant Food Effect เลยอ่ะได้การ์ดมาด้วยนะคะโอ้เล่นอันนี้มันจะได้การ์ดเยอะนี่เองอ่ะเมื่อกี้อย่างที่บอกเห็นเขาเล่นสายมูลมาเราจะลองเล่นสายมูลให้ชนะดูลองดูนะคะว่าเราจะชนะหรือเปล่าก่อนอื่นขอตั้งฐานก่อนแป๊บนึงนะ วางปั๊บปั๊บ ไอตัวนี้แหละที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยไปได้อันนี้ใส่ให้เต็มเลย ใส่ไปใส่ไป ส่วนนี้ก็ใส่ให้เต็ม เอาหมดแล้วอ่ะตังหมดแล้ว อ่ะลองดูค่ะ โหดมากแล้ว โหดไหมเราโหดไหม ฮึบปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเราโหด เราโหดจริง อ่ะใส่เข้าไปเรื่อยๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่จะนั่งเก้าอี้ถลายมาแบบนี้ไม่ได้ ตกใจหมด วางดัก วางตะกแตนดัก ฮึบฮึบ เฮ้ยเผลอๆได้เยอะกว่าอันเมื่อกี้อีกนะเนี่ย โอเค ตะกแตน ออฟเจาะจึกจึกจึก นี่กากระทัวยังไม่มานี่ หรือมาไปแล้วมาไปแล้วตายไปแล้วเปล่า ใส่ โอ้โห ไม่ชอบไอ้ตัวที่มันนั่งเก้าอี้ออฟฟิศมาเลยอะทุกคน อ่ะเด้งไปเด้งไป เด้งไป ใส่เจาะจึกจึกจึก เจาะ 270,000 ค่ะ แต่ว่าความจริงเห็นคนอื่นเขาเล่นใน เว็บอะ ไม่ใช่เล่นใน แฟนเพจ Facebook อะเขาเล่นกัน 2-3 ล้านเลยนะทุกคน โอ้โห ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน 400,000 แล้ว เราเอาให้ได้ล้านหนึ่งก็ดี <laughs> น่าจะไม่ถึง ยังไม่โหดพอ ยังไม่โหดพอ โอเค โอเค กากระทัวมาแล้ว อ่ะ 500,000 ค่ะดีขึ้นกว่าเดิมเนาะดีขึ้นกว่าเดิมเนาะ ทางนู้น 86,000 อ่ะรอบสุดท้ายแล้วค่ะรอบนี้ถ้าเป็นไปได้นะโอ้เพียงขอให้ได้ถึงล้าน จะได้หรือเปล่าไม่รู้ถ้าจะให้เอาถึงล้านใช่ป่ะต้องเอามินไปด้วยละมั้งนี่อ่ะลองดูค่ะ รอบนี้ถึงล้านหรือเปล่ามาดูกันเงินจะพอไหมเนี่ย อ่ะลองดูค่ะมาดูว่าจะได้ถึงล้านไหม เดี๋ยวนะหาเงินก่อน หาเงินก่อนนะจ๊ะ ฮึบ หาเงินก่อน แป๊บหนึ่ง โอเค 4,000 แล้วอ่ะลองเร่งเวลาค่ะ ใส่มิ้นเข้าไปด้วยเลยใส่มิ้นไปเลย โอ้มิ้นหายแล้ว อ่ะรอเงินแป๊บหนึ่งตอนนี้นะคะ 68,000 แล้ว ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเดี๋ยวโอ้โห ทอนบุตรแตกว่ะ ปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะ เก็บเงินซื้อก่อนเฮ้ยมันโหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันโหดอย่างนี้อ่ะ ปึ๊บ อ่ะเงินมาค่ะ เงินมาค่ะ โอ้โหทอดวูด เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวรอแป๊บ รอแป๊บใส่ทอดวูดอีกอันนึงนะคะแล้วเราก็ใส่มิ้นเลยทีนี้มิ้นก็ยังไม่มา ปึ๊บปึ๊บ มิ้นมาเหอะมิ้นมาเหอะ ปึ๊บ อ่ะใส่มิ้นใส่มิ้นเร็วมิ้นมามิ้นมา มิ้นมาปึ๊บเรียบร้อยค่ะ โอเค เดี๋ยวมิ้นหมดแล้วใส่ต่อเลย ใส่มิ้นต่อ ปรากฏว่าได้น้อยกว่าเมื่อกี้กะ อ่ะใส่มิ้นต่อค่ะ อันนี้ปุ๊กไม่รู้จริงๆนะว่าถ้าเกิดเราใส่มิ้นใส่ซ้ำซ้อนอ่ะมันจะได้แบบว่ามันจะได้รางวัลมันจะได้แบบไอ้ damage เพิ่มเยอะขึ้นหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้อ่ะ ตูม ได้400,000 400,000เท่าๆกับเมื่อกี้เลย โอ้แย่แล้ว แย่แล้ว แถวนี้จะแตกไหมเนี่ย ปรากฏว่าเล่นสายมูนได้มากกว่า ได้คะแนนมากกว่าแน่เลย หมดแล้วฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ใช้พลังปึ๊บ 490,000เอาอย่างน้อยก็ชนะทุกคน ทางนู้นก็เล่นมิ้นเหมือนกัน เล่น arena ได้การ์ดเยอะนะคะ เอาละวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาหาตัว combo กันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย